ศูนย์รวมความเชื่อความศรัทธาของชาวบางพลี หลวงพ่อโตพระพุทธรูปองค์ใหญ่สมัยสุโขทัย และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่โดดเด่นของวัดคือ สุขาไฮเทค วัดบางพลีใหญ่ใน ศูนย์รวมความเชื่อความศรัทธาของชาวบางพลี แต่เดิมมีชื่อ วัดพลับพลาชัยชนะสงคราม พระอุโบสถที่ประดิษฐานหลวงพ่อโต พระพุทธรูปองค์ใหญ่สมัยสุโขทัย หรือที่ใครๆรู้จักกันในชื่อ วัดหลวงพ่อโต
วัดหลวงพ่อโตถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานชัยชนะของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช นับว่าเป็นวัดเก่าแก่อีกหนึ่งวัดของชาวจังหวัดสมุทรปราการ และสำหรับใครที่อยากประสบผลสำเร็จมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองมั่งมีในลาภยศต้องห้ามพลาดที่จะมาแขวนกระดิ่งทอง ซึ่งตามหลักความเชื่อการแขวนกระดิ่งทองก็เป็นการขอพรถึงเทพเทวา
ซึ่งทุกปีจะมีการจัดกิจกรรมโยนบัวหรือรับบัว ในวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 11 ตามความเชื่อกล่าวว่า ถ้าโยนบัวลงเรือที่ประดิษฐานหลวงพ่อโต จะทำให้คำอธิษฐานสำเร็จผล และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่โดดเด่นของวัดคือ สุขาไฮเทค ห้องน้ำสะอาด ติดแอร์ที่มีมุมเล็กๆ ให้ได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ สำหรับใครที่มาสักการะหลวงพ่อโตแล้ว และอยากเดินเที่ยวเล่น หาซื้อของฝาก ยังมีตลาดภายในวัด ให้เราได้เดินเลือกซื้อของกินอีกมากมาย ด้วยความปรารถนาดีจากจังหวัดสมุทรปราการ